สวัสดีครับ วันนี้ผมมีมือถือ 2 เครื่อง เป็นโทรศัพท์ยี่ห้อเดียวกันที่เขานิยมใช้มาขับ Line man นะครับผม ว่า 2 เครื่องนี้อันไหนมันจะรับงานดีกว่ากันสเปคอะไรเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เรียวมีgt 5g นะครับ ตัวนี้มัน 19,900 นะครับ ก็เราจะมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ก็คือตัวนี้จะเป็น snapdragon 888 นะครับ ทางขวามือ ส่วนทางซ้ายมือก็จะเป็น snapdragon 870 นะครับผม เครื่องนี้เครื่องซ้ายมือจะราคา 13,990 นะครับ ขวามือก็จะราคา 19,990 บาท คือเราจะมาให้ดูว่าถ้าเอามารับงานเนี่ย เครื่องไหนจะดีและโอเคและคุ้มค่าเงินกับเงินของเรามากกว่ากันครับ นี่ก็คือที่งานที่รามสองนะครับ มาดูว่า เครื่องไหนจะเด้งเร็วเด้งดีกว่ากัน สองเครื่องต่อ Wi-Fi นะครับผม ความเร็วเน็ต100/100 เท่ากัน งานไม่เด้งเลยฮะ 870 งานมาว่ะ เร็วพอๆกันนะ แต่เหมือน 870 ตัวใหม่จะดูจะเร็วกว่านะครับเนี่ย ฝั่งนี้จะเป็น เรียวมีgt neo 2 นะครับ 5G ตัวใหม่สีเขียว สวยเลย ฝั่งนี้จะเป็น เรียวมีgt 5G ครับ ตัวนี้ออกมา 2-3 เดือนแล้วครับ ให้ดูไปเลยว่าอันไหนมันเร็วกว่ากัน จอฝั่งขวามือจะดูอมเหลืองๆกว่านะ ถ่ายในวิดีโอ งานไม่เด้งงานไม่เด้งเลยงานไม่เด้งเลย อ่า 870น่าจะมีภาษีดีกว่านะเหมือน clock speed มันจะวิ่งเร็วกว่านะเท่าที่ผมดูสเปคมาครับ ซ้ายมือตัวสีเขียวเครื่องเนี้ย เครื่อง 20,000 กับเครื่อง 14,000 ครับผม ขวามือ 20,000 ซ้ายมือ 14,000 อ่ะ ตัวใหม่กับตัวเก่านะแต่ราคามันต่างกันนะ อันนี้จะเป็นการเทียบความเร็วให้ดูว่าเครื่องไหนน่าเหมาะ กับมาวิ่งรับงานมากกว่ากัน โอ้งานมารัวๆเลยครับเนี่ย แต่นิรันดร์2ผมก็วิ่งอยู่นะแต่ว่า คือมันเหมือนมันแย่งงานกันอะคนวิ่งในรามเยอะไม่ค่อยกดได้ มันเลยต้องใช้โทรศัพท์แรงนิดนึงครับ มีงานเห็นไหมเนี่ยทำไมเงียบเลย ทำไมเงียบเลยทำไมเงียบเลย การ VS กันนะว่าเครื่องไหนแรงกว่ากัน Snapdragon 870 M8 ROM 128 Snapdragon 888 โอเค น่าจะไม่มีแล้ว ถ้าอย่างนั้นขอจบคลิป VS กดงาน Line man เท่านี้นะครับว่าเครื่องไหนมันโอเคกัน ทั้งสองเครื่องทัชดีทั้งคู่นะ ผมลองแล้ว แต่เครื่องนี้เพิ่งซื้อมาใหม่ก็ยังไม่วิ่งหรอก แต่ว่าก็ มาลองให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับว่า เครื่องไหนมันน่าซื้อกว่ากัน สองเครื่องนี้ 20,000 กับ 14,000 ครับผม ใช้วิ่งงานครับ ครับ แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจนั้นครับ ขอบคุณครับ